หัวเก็ดกะแล่เนื้อแซ่น้ำเขา
มาถึงผัวมันดอกยาย
แห้งผู้ชายมันจังสิแข็งแรง 3 ตัว 7 กิโล
โอ้โหมันไป ราคามีบ่ ครบ
พ่อว่าเถอะไทยก็เจ๊เนื้อขุมกับพ่อละโต
แช่น้ำเขาแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องประมาณชั่วโมงหนึ่ง เอาก็นำมาซับเนาะค่ะเนาะ ประมาณ1 ชั่วโมงแช่น้ำเขา
เดี๋ยวต้องเรียนเว้ย
ซับคนละไม้ละมือ คนหนึ่งก็ไปนอนค่ะ มาเบิ่งขั้นตอนการปรุงกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องมื้อนี้ไอ้ส้มปลาตองกายมื้อนี้ ใส่เกลือหมักไว้แต่มื้อคืนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าซับมื้อคืนเนาะค่ะเนาะมันบ่ได้ปรุง ใส่เกลือไว้แล้ว2 ช้อนแล้วก็เพิ่มอีกโอ้ยใส่ไปแล้ว4แล้วก็เพิ่มอีก2จังซี่เนาะค่ะเนาะ ขั้นตอนการอันนี้เนาะ เนื้อเด้งดึงเลยพี่น้องเอ้ย นวดให้เหนียว มืดเลย ใส่กระเทียมใส่เขาลงไปขันนวดให้ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แซ่บหอมสูตรนี่พี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บพี่น้อง สูตรไอ อาศัยว่าความเคยชินเฮ็ดดูเนาะค่ะเนาะพี่น้องขายดี มันกสิการในมือได้โดยอัตโนมัติเนาะค่ะเนาะแต่บางคนบ่ได้สั่งป้าบ่ได้สั่งอันนี้เนาะค่ะเนาะ กะมาตรฐานสากลคือเจ้าของเคยเฮ็ดมันก็เลยความเคยชินเนาะพี่น้อง มันก็สิพอดีเลยบ่ได้ตวงให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
น้องแม่
ขั้นตอนการห่อแล้วพี่น้อง ส้มปลาตองกาย
อันเหนียวเด้อยาย
มื้อนี้ส้มปลากายพี่น้อง
มันงงๆแง่ๆ
สับไว้แต่มื้อคืน เพราะว่ามันเดือกแห้งมันบ่ได้ห่อเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยมาคั่นมาห่อตอนเช้าเอา ต้องมันตากไว้มันก็ก่อเข้าหากันแล้วแนว
ต้องไว้หมู
ต้องเกา สูตรส้มปลาตองกายสาวตุ๊กจ้ะพี่น้องเช่นเคย เหมือนเดิม หนวดใบตอง
อืม ออกนะ
มื้อนี้บ่แม่นส้มปลาโดส้มปลากายพี่น้อง10 บาท
ไปสิ
เหนียวเหนียวแน่น แน่นปึกพี่น้อง ส้มปลากาย ได้เกือบซุมื้อแล้วพี่น้องบางมื้อกะมันเดือกแห้งมันก็บ่ได้ถ่ายคลิป เมื่อคืนก็ยังไต่หม้อแบตซับแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อเขาสิมา มื้อใดได้โอกาสก็จั่งค่อยสิได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่ง ห่อละ10 บาท ได้3โต7 กิโลพี่น้อง มื้อนี้3โต7 กิโล ลูกเคยหาป้าไม่เท่าห่อส้ม ขายพอได้ค่าน้ำมันพี่น้อง ค่าน้ำมันค่า อันนี้คนไปหาป้า ค่ายาสูบ
กาแฟกินมื้อละ5 ป๋อง
<laughs> เว้าเล่นเด้อพี่น้องเด้อ 10 บาทค่ะพี่น้อง
เอานั่น
เนื้อเน้นๆจ้ะพี่น้อง
เอานั่นคือว่ายื่น
10 บาทบ่คู่กันจักเทื่อพี่น้องเอ้ย
ไปเลย
บ่คู่กันจักเทื่อ เฮ็ดยามใดหมด ส้มปลาโดส้มปลาตองกายเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดประจำ
โอ้ยลงยาว่าน
เพราะว่าลูกหา
ยาว่านอีกหาห่อ
จองคิวกันไว้ตอนนี้ก็สิได้พอ80ห่อบ่มื้อนี้ ลูกค้าจองคิวยาวเลยค่ะพี่น้อง คันบ่แซ่บคือเขาสิบ่กินอีกเนาะพี่น้องเนาะ แสดงว่าฝีมือใส่ได้
ขอลานะ
<laughs> กินแล้วเขาก็สิกลับมากินอีกค่ะพี่น้อง
ขอลา
เนื้อแน่นปึ๊ก ตอนนี้หากินในบ้านไปก่อนจ้ะพี่น้องป้าควรยัง ออกข้างนอกยังบ่ทันได้ปานใดเนาะค่ะพี่น้อง หาคลิปส้มปลาคลิปอันนี้ไปก่อนพี่น้อง อดทนเบิ่งไปก่อนเด้อจ้าพี่น้อง อุ้ยบรรยากาศอย่างดีลมเย็นเย็นพี่น้อง ไต่ห่มคูน ต้องกับค่อนข้างกรอบ เก็บไว้แล้วบ่ได้เอาไปเบยแดดอีกแดดก็สิบด
ต้องส่ง
มันก็เลยส่งกรอบนี่จักหน่อยนี่ ก็เลยค่อยๆเฮ็ดก่อนเฮ็ดแห้งบ่ได้ยันมันแตกพี่น้อง อากาศมันส่ง คือฝนสิตกอยู่บ่เซาอยู่นี่
ลมว่อยๆป้านแรงเนาะ
ยันมันแตก ยันต้องแตก
อืม
ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะคลิปป้าควรคนรักเกษตรนะคะเนาะ
ลมว่อย
ตัวนี้ส้มปลาตองกายเนาะค่ะเนาะพี่น้อง สูตรส้มปลาตองกาย
ต้องการมัน เนื้อ
เนื้อมันเด้งดึงดี เหนียวนุ่มเด้งดึงเนื้อมัน ไม่ต้องห่อมือนั่นพี่น้องเหลือก็เลย เอามาห่อ ก็เลยเป็นขอนขางเหลืองนิดนึง สูตรส้มปลาสาวตุ๊กเนาะค่ะพี่น้อง แซ่บ คลิปนี้ป้าควรก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง
เมื่อสิเอาสูตรป๋าโศก
<laughs>
<laughs>
ปลาสัวปลาสัก เน่าค่ะ
ปลาสูกับปลาสัก
เน่าค่ะตู้เย็น
คลิปหน้าค่อยพอกันใหม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ป้าควรก็ขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง
รุ่นนั้นขาย2 บาท 50บ่ถึง10บาท
ขอบคุณและสวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เขามารับชมคลิปป้าควรเนาะค่ะเนาะ
มีคนเอาบ่ 2บาท 50พอจะเอาบ่เน่าตู้เย็นดูกูก็เสียดาย
ขอบคุณและสวัสดีจ้าเพื่อนๆ